สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวดีเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่จะได้รับเงินนะคะ ก็คือโรงน้ำตาลมิตรผลอำนาจเจริญนะคะ จะมีการสำรองจ่ายเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายล่วงหน้านะคะสำหรับชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยปี 65/66 และก็พร้อมที่จะยืนยันสัญญา การส่งอ้อยปี 66/67 ด้วยนะคะ จะมีการสำรองจ่ายล่วงหน้าตันละ 40 บาทค่ะ ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ จะจ่ายให้ในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ และนี่ก็ถือเป็นข่าวดีนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยที่มีคู่สัญญาอยู่กับโรงงานน้ำตาลมิตรผลอำนาจเจริญนั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยทุกท่านเลยค่ะ ที่จะได้รับเงิน อ้อยเบื้องสุดท้ายในของปี 65/66 นะคะ ส่วนโรงงานอื่นนะคะ จะทยอยแจ้งให้ทราบเมื่อมีข่าวๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ